สวัสดีตอนเช้านะครับ เมื่อคืนมีลมนะครับ เช้านี้อากาศเย็นมากเลยนะครับ หนาวเย็นเจี๊ยบครับ บรรยากาศการทำบุญนะครับ ตอนเช้านะครับ
เอามาให้โรยตะครับนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านมา ผู้ซอยเว้าแทน ติดบ่ล่ะ ว้าย
ยึดลำบาก
เอาเลย จวด
ขอกราบสวัสดีนะครับเนาะ พี่น้องโนนสงวน หมู่ 4 หมู่ 9 ทั้งสองชุมชนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อร่วมทำบุญร่วมญาตินะครับ ของคุณแม่ นักข่าววันนี้ก็ได้คิดนะครับ <coughs> นะครับเนาะ สำหรับเจ้าภารกิจนะครับเนาะก็ทั้ง สี่กลุ่มก็ขอเชิญภายในบ้านนะครับเนาะ ก็มีกลุ่ม20 บาท กลุ่มเงินร้อยกลุ่มเงินล้านหมู่สี่และกลุ่มเงินล้านหมู่เก้าขอเชิญทั้งในบ้านนะครับเด้อ ท่านประธานสำอางกับ ผู้ใหญ่สำอางกับเขาในบ้านแล้วครับ คือว่าวางได้ปะ
เว้าแม่ <laughs> เหมือนกับเว้าแล้วผู้ซอย
บอกไปบอกว่าจังสิว่าวางได้เว้ย อ่ะ นั่นก่อน กลุ่ม20 บาทเท่ากับเขาในบ้านหมดแล้วครับก็ ร่วมกันในบ้านหมดเลยนะครับเนาะ เอาเปิดเพลงลงเปิดเพลงลงมันครับจะโบแล้ว
หมดคำเว้าโอ้ย
ปิดไปแล้วนี่ไม่เนี่ยปิดข้างหลังเลย เอาถุงมาเนี่ยเปิดถุง
ทำนองลายน้องลายสาวฟังแล้วเหงา พี่นอดแม่คอ สะกิดใจให้คิดพอ หลายสิ่งที่รออยู่ในความจำนับแต่ความจน แต่คนน้อย ไม่จำ
เอาเจ้าไปปิดให้หยังบัดนี้โอ้ย
โลหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชุมชน ก็จะเหมือนแน่เนาะหมู่เก่าแน่ ครับขณะนี้พ่อแม่พี่น้องเข้ากะ เริ่มทยอยเข้ามาเนาะครับเพิ่งผู้ เขตเก้าภารกิจครับถ้าไม่กิจหัว ทุกกลุ่มเด้ออยู่ในบ้านเป็นว่านี่สี่กลุ่ม ครับแต่อยู่ในบ้านคนละ ทั้งนอก แต่ที่บกไฟนี่หมองนางเนาะให้ญาติญาติหรือว่าให้พี่น้องเข้าคงมากินมาทานเนาะ นั่งไปเรื่อยๆเช่าเช็คเช่าภารกิจแต่อยู่ข้างในเด้อ
จบ เอากาก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะทั้งสองชุมชนของเราก็แล้วกันนะครับ เอาตั้งแต่เช้านะครับคุณพ่อทวีบอก ถามกันเราซื้อว่า เอาหวีนี่แหละเพราะว่าซื้อของเรียนบ่หูจักเลยถามหลายคนหรอก <laughs> นะครับกา ครับก็ได้ตั้ง กองบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณแม่นะคะ นะครับวรินวรกิจนะครับเนาะผู้ลมหายตายจากเข้าไปนะครับก็ได้เศร้ามือนี้ตั้งแต่6 โมงเป็นต้นมานะครับก็ท่านคณะเจ้าภาพได้ตั้งกองบุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้นะครับเนาะคุณแม่พัดของไทเฮาก็เพราะฉะนั้นแล้วขาดบ่ได้ก็คือพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั้งสองชุมชนของไทเฮานะครับเนาะ นอกเหนือจากชาวภารกิจจากกลุ่มต่างๆแล้วก็จะเป็น ตามกำลังศรัทธานะครับบ่ว่าสิเป็นในด้านปัจจัยบ่ว่าสิเป็นในด้าน กำลังแรงใจสวัสดีค่ะปีใหม่ปีใหม่ เจริญรุ่งเรืองเด้อทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับ เอาช่วงเช้านะครับกามีท่านคณะกรรมการตั้งกองอำนวยการนะครับเนาะ รอรับปีรอรับน้องกับท่านผู้ช่วยนะครับ จิตติยาศิริงามนะครับหรือผู้ซอยนิดนะครับเนาะกับผู้ซอยโส นะครับกับคุณลำพ้นสายจันทข้าม โอ้หนาวเราได้น้อง มีสี่เลยเนาะมีสี่กลุ่มเนาะ เอาพอเขาในบ้านก็เอาตามอัธยาศัยเพราะว่าท่านคณะเจ้าภาพผู้ได้จัดตั้งจัดเต็นท์จัดโต๊ะเนาะครับ อยู่ข้างนอกก็มี ในบ้านก็กว้างนะครับเนาะ แต่เชิญตามอัธยาศัยก็แล้วกันสำหรับร้านหมู่เก้า ปลายยศมาไปเนาะบ้านนี้เนาะ มาแล้วแม่นบ่ เอานั่งไปทางหน้าเด้อป่าเด้อเอามองกว้างๆนี่โลดเนาะ ป้าดโอ้ยผู้ขาจะกินได้เด้บ้านไปโต๊ะใดมันเป็นตาดีใจเด้อพี่น้อง แต่ว่าน้ำหวานเอาคือเก่าเด้น้ำกุมาร แต่ว่าเราก็เปียให้หมู่กินไปก่อนเนาะ เป็นตาดีอกดีใจกันเพราะนั่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทางครอบครัวแม่ครัวของไทเฮาก็แล้วกัน เนาะครับในการทำประปาหาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเนาะครับเนาะ สองมือสามมือที่ผ่านมามือนี้ก็ถือว่าเป็นมือ ร่วมญาตินะครับอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณแม่พัดของไทเฮา เพราะฉะนั้นก็บ่รีบเร่งจนเกินไปก็เชิญรับประทานข้าวปลาอาหารร่วมกับทางคณะเจ้าภาพนะครับเนาะ
สุภาพชัยแสนเท้า100 บาท แม่จุ่มทองวิเชียร100 บาท สามี100 บาท แม่อมรแสงเงินหมอนหนึ่งลูกเงิน100 บาท แม่คำปุ่นผู้ชะ100 บาท แม่นะครับต่อมากับมีแม่เพิ่มพิษแก้วมณี100 บาท แม่สำราญจันเขียว100 บาท แม่บุญเพ่งมุ่งจุฬา100 บาท แม่สมจิต ผู้ศรีอุ่น100 บาท แม่แตงอ่อนบุญนาเนตร100 บาทพอเจริญถือวสี200 บาท แม่สายตาคำหลิน แม่สายคำหลิน100 บาท แม่วัลยาคำหลิน100 บาท แม่บุญเรื่องใจรัก100 บาท แม่หนูรักคำพุ่ม100 บาท
เห็นแล้วเฝ้าเครื่องเสียงให้ดีนะ เอ้ย ผู้อารักขาเครื่องเสียงนะครับ ต้องเลี้ยงดูให้ดีนะครับ หมาใครไม่รู้นะครับ ครับผมก็ผ่านไปนะครับกับการทำบุญตอนเช้าวันนี้นะครับ ก็จะได้ถ่ายบรรยากาศให้ชมเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนมากก็ยุ่งๆนะครับ เดี๋ยวคนนั้นขอเพลงคนนี้ขอเพลงนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์อะไรบ้างนะครับ เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ